พูดเป็นเสียงเดียวกัน น้องเอลิเซีย แพทริเซีย โน้ตวิเศษ คนแห่ทักหน้าเหมือนใคร ตอบเป็นเสียงเดียวกัน น้องเอลิเซีย แพทริเซีย โน้ตวิเศษ คนแห่ทักหน้าเหมือนใคร เป็นคุณแม่เต็มตัวเรียบร้อยแล้ว สำหรับแพทริเซีย กู๊ด หลังจากให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อยออกมาอย่างปลอดภัยสมบูรณ์ ไปเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา โดยล่าสุด สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่แพทริเซียก็ได้เผยภาพแรกของลูกสาว ชื่อว่าน้องเอลิเซีย พร้อมหน้าพร้อมตาอย่างอบอุ่นกับคุณพ่อ โน๊ต วิเศษ โดยคุณแม่แพทริเซียเขียนแคปชั่นระบุว่า ยินดีต้อนรับสู่โลกใบนี้ อลิเซีย ลูกสาวตัวน้อยน่ารักของเรา เกิดวันที่ สิบหก มิถุนายน อายุครรภ์ สามสิบแปด สัปดาห์บวก สอง วัน พวกเรารู้สึกซึ้งใจมากที่ได้กอดหนูอย่างแข็งแรงในอ้อมแขนของเรา หนูน้อยอลิเซียน่ารักน่าเอ็นดูแบบสุดๆเลยทีเดียว เรียกได้ว่าถอดแบบความสวยของคุณแม่มาเป๊ะๆ ขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่และลูกสาว